สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการนำเสนอการสร้างแผนที่น้ำท่วมนะคะ จังหวัดสุโขทัย ในเหตุการณ์น้ำท่วมเมื่อปี 2566 นะคะ โดยจะประเมินผลกระทบต่อประชากร แล้วก็พื้นที่เกษตร และพื้นที่เมืองด้วย Google Earth Engine ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะทำการอัปโหลด shapefile พื้นที่ศึกษาของเรานะคะ เข้ามาก่อนให้เราไปที่ Asset ค่ะ New นะคะ แล้วก็เลือกเป็น shapefile ให้เรานำขอบเขตของพื้นที่ศึกษาของเราเข้ามานะคะ ซึ่งจะเป็นพื้นที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ โดยเอาสกุลไฟล์ของ DBF นะคะ แล้วก็ PRJ ค่ะ แล้วก็ SHP นะคะ แล้วก็ SHPX ทั้งหมด 4 ไฟล์นะคะ จากนั้นเราก็ตั้งชื่อ จากนั้นนะคะ ให้เราทำการกดอัปโหลด ในหน้าไฟล์ Task ตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นว่ากำลังอัปโหลดข้อมูล shapefile ของเราอยู่ค่ะ ให้เรารอสักครู่นะคะ ค่ะ เมื่อเราทำการอัปโหลดเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็ให้มาที่ View Asset ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นขอบเขตของจังหวัดสุโขทัยนะคะ ให้เราทำการกด Import ค่ะ มันก็จะมาที่ Import ตรงนี้นะคะ ให้เราเปลี่ยนจาก Table นะคะ เป็น var ROI ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สเต็ปแรกนะคะ เราจะทำการนำเข้าข้อมูลนะคะ แล้วก็นำขอบเขตพื้นที่ศึกษาของเรานะคะ เข้ามาแสดงค่ะ เรานะคะจะทำการเปลี่ยน Table ID นะคะ เป็นสุโขทัย 1 ของเราตรงนี้ค่ะ แล้วก็ก๊อปมาวางตรงนี้เลยนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ ก็นำขอบเขตที่ศึกษาเข้ามาแสดงค่ะ โดยการใช้ Image Collection USCB นะคะ เราสามารถ ลองมา search จากตรงนี้ได้นะคะ ก็คือ Climate Hazard Group นะคะ ก็คือการ เป็นชุดข้อมูลปริมาณน้ำฝนกึ่งทั่วโลกค่ะ ที่มีอายุมากกว่า 30 ปีนะคะ โดย จะรวมภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ ที่ความละเอียด 0.05 องศานี้นะคะ เข้ากับข้อมูลสถานีในแหล่งกำเนิดเพื่อสร้างอนุกรมเวลาน้ำฝนแบบกิจค่ะ แล้วก็ เป็นการวิเคราะห์แนวโน้ม และก็ติดตามความแห้งแล้งตามฤดูกาลได้นะคะ จากนั้นก็ลองรันดูค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นขอบเขต พื้นที่ศึกษาของเรานะคะ เข้ามาแล้ว โดยเราสามารถปิดเปิดได้ที่ Layer Control ตรงนี้ค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะก็คือ step ที่ 2 step ที่ 2 อันนี้นะคะก็คือการกำหนดช่วงเวลาก่อนน้ำท่วมแล้วก็ ระหว่างน้ำท่วมค่ะ โดย ภาพก่อนน้ำท่วมนะคะ เราจะกำหนดเป็นวันที่ 1 ถึงวันที่ 30 เดือนที่ 7 ค่ะ เดือนกรกฎาคมนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาที่เกิดน้ำท่วมนะคะ จะเป็น ช่วงเริ่มต้นนะคะ คือกำหนดไว้วันที่ 22 เดือนกันยาค่ะ แล้วก็ วันที่สิ้นสุด การเกิดน้ำท่วมนะคะ ก็คือ เดือนที่ 10 วันที่ 10 ค่ะ โดยอิงจากข่าว จากอันนี้นะคะ ก็คือ หัวข้อข่าวของไทย PBS ค่ะ การ เปิดภาพน้ำท่วมสุโขทัยนะคะ ในวันที่ 4 ตุลาคม จากนั้นนะคะเป็น step ที่ 3 การ กำหนดค่าพารามิเตอร์นะคะ โดยนะคะเราได้เลือก polarization นะคะเป็นแบบ VH ค่ะ แล้วก็กำหนด path direction เป็น descending นะคะ แล้วจากนั้นก็เป็น difference threshold นะคะ เท่ากับ 1.25 ค่ะ step ที่ 4 ค่ะ สเต็ปที่ 4 นะคะ คือการแปลงค่าพารามิเตอร์นะคะ เพื่อนำไปประมวลผล โดยเราจะเปลี่ยนชื่อขอบเขตจาก Geometry นะคะ ให้เป็น AOI ค่ะ ของเราเป็น ROI นะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น AOI นี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการโหลดภาพและกรองข้อมูลที่จำเป็นนะคะ ต้องใช้ในการประมวลผล ซึ่งเราใช้ Image Collection นะคะ จากภาพ Sentinel-1 แบบ SAR ค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็น Sentinel-1 แบบ SAR โดยมีแบนด์ HH แล้วก็ HV VV VH ค่ะ แล้วเราก็จะทำการฟิลเตอร์นะคะ ด้วยโหมด IW จากนั้นแล้วก็ฟิลเตอร์กรองภาพตามค่า ROI พื้นที่ศึกษาของเรานะคะ AOI ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการสร้างตัวแปรเพื่อเลือกภาพตามวันเวลาที่เราได้กำหนดไว้ในสเต็ปที่ 2 ตรงนี้นะคะ ก็คือภาพก่อนและหลังการเกิดน้ำท่วมค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการสกัดค่าวันที่จากค่า Metadata นะคะ จากนั้นก็ปริ้นภาพวันที่ภาพก่อนน้ำท่วมออกสู่คอนโซลค่ะ แล้วก็ปริ้นภาพหลังน้ำท่วม เสร็จแล้วเราก็จะทำการโมเสสภาพนะคะ ที่ได้เลือกไว้ โดยตัดภาพตาม AOI ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการปรับภาพให้ราบเรียบมากขึ้นด้วยการใช้ตัวกรอง Radar Speckle นะคะ เพื่อปรับภาพทั้งสองก่อนนำไปวิเคราะห์ค่ะ ลองกดรันดูนะคะ นี่นะคะในช่องคอนโซลก็จะขึ้นออกมาเป็นภาพก่อนและหลังการเกิดน้ำท่วมค่ะ โดยภาพก่อนน้ำท่วมนะคะ Image Collection นะคะ จะมีทั้งหมด 6 Element แต่พอหลังน้ำท่วมออกมาแล้วก็จะเหลือแค่ 4 Element ค่ะ สเต็ปถัดไปนะคะ คือการประมวลผลเพื่อหาขอบเขตน้ำท่วมค่ะ สเต็ปที่ 5 Step ที่ 5 นี้นะคะ เราก็จะทำการ เพื่อ คำนวณผลภาพความต่างระหว่างภาพก่อนและหลังน้ำท่วมนะคะ ด้วย การหาร โดยการกำหนดค่านะคะ แล้วก็ Mark ในรูปแบบ Library ที่ระบุถึงพื้นที่น้ำท่วมค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้ข้อมูลน้ำผิวดินนะคะ จาก JRC ค่ะ จากนั้น เราก็จะกำหนดให้แผนที่น้ำท่วมนะคะ ที่หาได้นะคะ ตรงกับพื้นที่น้ำถาวร ให้เปลี่ยนเป็นพื้นที่แหล่งน้ำถาวรค่ะ ไม่ใช่พื้นที่น้ำท่วม เสร็จแล้วเราก็จะคำนวณ ค่า connectivity นะคะ เสร็จแล้วทำการ mark พื้นที่ที่มีความลดชั้นมากกว่า 5 องศาออกไป จากการ คำนวณพื้นที่น้ำท่วมด้วยการใช้ DEM ค่ะ จากนั้น คำนวณขอบเขตพื้นที่น้ำท่วมนะคะ แล้วเราก็จะทำการรวมพื้นที่น้ำท่วม ของแต่ละจุดภาพค่ะ จากนั้นเราก็จะเป็นการแปลงขอบเขตน้ำท่วมนะคะ จากจุดภาพเป็นตารางกิโลเมตรค่ะ เราก็จะลองกดรันดูนะคะ เสร็จแล้ว เป็น step ที่ 6 ค่ะ ก็คือการ ประมวลผลความเสียหายนะคะ เราก็ทำการ นี่นะคะ ในขั้นตอนที่ 6 นี้นะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็นการ คำนวณความเสียหายนะคะ จากจำนวนประชากรที่ถูกน้ำท่วมนะคะ แล้วก็ การ หาพื้นที่เกษตรที่ถูกน้ำท่วมค่ะ จากนั้นเราก็จะหาพื้นที่เมืองที่ถูกน้ำท่วมนะคะ แล้วก็คำนวณพื้นที่เมืองที่ถูกน้ำท่วม จากนั้นก็แสดงผลออกมาในรูปแบบแผนที่ค่ะ ลองรันดูก่อนก็ได้นะคะ รอบหนึ่ง นี่นะคะ ผลลัพธ์นะคะก็ จะมาอยู่ในหน้า layer นี้นะคะ เราจะลองดูภาพก่อนน้ำท่วมและหลังน้ำท่วมกันดูนะคะ ปิดชั้นข้อมูลไปก่อนนะคะ นี่นะคะ ภาพก่อนน้ำท่วมนะคะ จะเห็นว่า เมื่อลองเปรียบเทียบกับภาพที่ถูกน้ำท่วมแล้วนะคะ รอสักครู่นะคะ นี่นะคะ ภาพที่ก่อนถูกน้ำท่วมและหลังน้ำท่วมนะคะ จะแสดงให้เห็นนะคะว่าตรงพื้นที่ที่เป็นสีเทาดำๆตรงนี้ค่ะ คือพื้นที่ที่มีการเกิดน้ำท่วมนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ จะเห็นว่าพื้นที่ตอนแรกนะคะ จะไม่มีเป็นสีเทาเข้มๆ พอในขณะเกิดน้ำท่วม นี่ค่ะ แล้วก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ คือขั้นตอนของการทำส่งออกผลลัพธ์นะคะ ออกไปในรูปแบบไฟล์ทิปนะคะ แล้วก็จะเป็นการสร้างแผนที่นะคะ ให้กับตัวผลลัพธ์ของเราก็จะออกมาในลักษณะแผนที่ลักษณะนี้นะคะ ก็เป็นขั้นตอนที่ 7 นะคะ ก็ก๊อปมาเลยค่ะ แล้วก็ลองรันดูนะคะ นี่นะคะ การส่งออกผลลัพธ์นะคะ แล้วมันก็จะส่งออกไปเข้าที่ใน Google Drive ของเรานะคะ จากตรง task ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น Flood Extent Vector นะคะ แล้วก็ Export Population Flood Extent Raster ค่ะ ก็จะเป็นจากการที่เราเขียนโค้ดออกมาในขั้นตอนการส่งออกผลลัพธ์ออกไปนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่สุดท้ายของเราคือการสร้างแผนที่ ก็คือการเขียนโค้ดต่างๆนะคะ ก็คือการสร้างสัญลักษณ์เพื่ออธิบายสถิติที่วิเคราะห์ได้นะคะ ก็คือในกล่องทางซ้ายของเราอันนี้นะคะ ก็คือแผนที่แสดงความเสียหายช่วงเวลาวิเคราะห์น้ำท่วม ระหว่าง นี่นะคะ และตรงนี้ค่ะก็คือช่วงเวลาก่อนแล้วก็ช่วงเวลาเกิดนะคะ พื้นที่น้ำท่วม จำนวนประชากรที่ถูกน้ำท่วมค่ะ แล้วก็แสดงพื้นที่การเกษตรที่ถูกน้ำท่วมนะคะ แสดงพื้นที่เมืองที่ถูกน้ำท่วมตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นการเพิ่มป้ายชื่อลง แผนที่ด้านข้างนะคะ ก็คือ นี่ค่ะ แสดงแผนที่ทั้งหมด จากนั้นนะคะ แล้วก็แสดงสัญลักษณ์บนแผนที่นะคะ ก็คือ สร้างคำอธิบายหัวเรื่องก็คือกล่องข้อความตรงนี้นะคะ เราจะมา ประเมินผลลัพธ์การวิเคราะห์ของ ความเสียหายจากการเกิด อุทกภัยในจังหวัดสุโขทัยกันนะคะ ภาพทางซ้ายนะคะคือภาพที่ ก่อนเกิดน้ำท่วมค่ะ และภาพทางขวาคือภาพที่อยู่ในระหว่างน้ำท่วมนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าภาพทางขวาเนี่ยก็จะเป็นมีพื้นที่น้ำท่วมที่เห็นได้ชัดค่ะ ต่อไปเป็นภาพ Land Cover นะคะ แสดงแผนที่ปกคลุมของ ดิน จากข้อมูลของ MODIS ค่ะ จากภาพด้านซ้ายนะคะ พื้นที่สีเขียวนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นป่าไม้และภูเขาค่ะ ส่วนพื้นที่สีส้ม ก็คือพื้นที่ที่เป็นการเกษตร พื้นที่สีเทาและก็สีเหลืองนะคะ คือพื้นที่เมืองค่ะ ส่วนพื้นที่สีน้ำเงินนะคะ คือ แหล่งน้ำค่ะ จากภาพนะคะ ภาพทางซ้ายก็คือภาพ Different Layer นะคะ คือการแสดงความแตกต่าง ก่อนและหลังน้ำท่วมนะคะ จะเห็นว่าจากทางแถบซ้ายนะคะ มันจะเป็นสีเทาแบบอ่อนๆ ส่วนแถบอีกครึ่งนึงของทางขวาก็จะเป็นพื้นที่ที่กำลังเกิดน้ำท่วมค่ะ ส่วนภาพทางซ้ายนะคะ จะเป็น ภาพที่ หลังน้ำท่วมนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงิน ก็จะเป็นบริเวณที่มีน้ำท่วมขังอยู่ค่ะ ภาพนี้นะคะก็จะเป็น ภาพที่แสดงพื้นที่ที่มีการกระจุกตัวของประชากรนะคะ ก็จะเห็นว่าในอำเภอที่มีการกระจุกตัวขออภัยค่ะ มีการกระจุกตัวของประชากรมากนะคะ ก็จะเป็นอำเภอเมืองสุโขทัย อำเภอกงไกรลาศ อำเภอคีรีมาศ อำเภอศรีสำโรง อำเภอสวรรคโลก แล้วก็ตอนกลางของ อำเภอทุ่งเสลี่ยมค่ะ แล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้ของอำเภอศรีสัชนาลัย ซึ่งจะเป็นพื้นที่ที่ราบใกล้กับลุ่มน้ำยมค่ะ ส่วนพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีประชากร อาศัยอยู่มากนักนะคะ ก็คือ ตอนเหนือของอำเภอศรีสัชนาลัยค่ะ แล้วก็ทิศตะวันตกของอำเภอคีรีมาศนะคะ เพราะว่าบริเวณนั้นนะคะ ส่วนมากจะเป็น ภูเขาแล้วก็ป่าไม้ค่ะ ค่ะ ส่วนในสไลด์นี้นะคะ ก็จะเป็นการแสดงจุดของ พื้นที่นะคะที่มีประชากรอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมค่ะ ก็จะเป็นจุดที่มี จุดเป็นสีเหลืองเล็กๆเนี่ยนะคะ แล้วก็สีแดงค่ะ ทางซ้ายในสไลด์นี้นะคะ คือพื้นที่เกษตร ของจังหวัดสุโขทัยค่ะ ส่วนพื้นที่ทางขวา ภาพทางขวานะคะ จะเป็นการแสดงพื้นที่เกษตรที่ถูกน้ำท่วมค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้บริเวณแม่น้ำยมค่ะ แล้วก็เป็นบริเวณคลองต่างๆนะคะ ที่ครอบคลุมอำเภอ กงไกรลาศอำเภอเมืองสุโขทัยอำเภอศรีสำโรง แล้วก็อำเภอคีรีมาศค่ะ ส่วนในสไลด์นี้นะคะ เป็นการแสดงพื้นที่เมืองที่ถูกน้ำท่วมค่ะ จะเห็นว่าจุดสีม่วงที่ลูกศรเล็กๆตรงนั้นนะคะ คือเป็นบริเวณหมู่บ้านมุกดาเฮาส์ค่ะ ที่เป็นพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมในอำเภอเมืองสุโขทัย สรุปผลสถิติของความเสียหายของ การเกิดอุทกภัยในจังหวัดสุโขทัยนะคะ สรุปได้ว่าในช่วงเวลาวิเคราะห์น้ำท่วมระหว่างวันที่ 9 เอ้ยขออภัยค่ะ วันที่ 22 เดือน 9 นะคะ ถึงวันที่ 10 เดือน 10 การเกิดน้ำท่วมในจังหวัดสุโขทัยนะคะ มีพื้นที่น้ำท่วมอยู่ที่ 337,214 ไร่ค่ะ แล้วก็มีจำนวนประชากรในพื้นที่ถูกน้ำท่วม 2,799 ไร่ พื้นที่การเกษตรเสียหายอยู่ที่ 133,260 ไร่ มีพื้นที่เมืองที่ถูกน้ำท่วม 4,049 ไร่ บริเวณที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะคะ คืออำเภอเมือง อำเภอกงไกรลาศ อำเภอคีรีมาศ อำเภอศรีสำโรง อำเภอสวรรคโลก และบริเวณอำเภอที่ได้รับผลกระทบเป็นบางส่วนนะคะ คืออำเภอบ้านด่านลานหอย อำเภอทุ่งเสลี่ยม อำเภอศรีสัชนาลัย และอำเภอศรีนครค่ะ ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ